ไปแนบเก็บไว้
ทดสอบแรงดัน body ของหัวขับประตูน้ำไฟฟ้า ปิดหน้าจานสองด้าน ส่วนด้านนี้ก็เราก็อัดแรงดันเข้าไป
อันนี้บอกอะไรบ้าง
โดยอัดแรงดันเท่ากับ 1.5 เท่าของ ตัวหัวขับประตูน้ำ
serial
ประตูน้ำ PN16 เท่ากับว่ามันรับ แรงดันได้ 16 บาร์ คูณ 1.5 เท่าก็จะได้เท่ากับ 24 บาร์ ดังนั้นเขาก็จะอัดแรงดันเข้าไป 24 บาร์
คอมันอ่ะมันจะมีอยู่
โคตรเล็กเลย
เข็มก็จะอยู่ที่ 24 บาร์ โดยเราจะทิ้งไว้ 5 นาที แรงดันห้ามตก
ตอนหลังมาเนี่ย
ถึงจะผ่าน
อะไรพอไปดูข้างตัว
อันนี้ หัวขับ PN16
เวลาเราดู
โดยประตูน้ำก็จะต้องเปิดไว้เพื่อให้น้ำมันไปทั้งสองฝั่ง
5 เลย
อันนี้คือปิดสุด
จับ
อันนี้คือเปิดสุด
จับติดแต่จับหลุด